สี่ท่อนเลยนะจากต้นเดียวกัน
ต้นเดียวกัน
นะ สี่ท่อนดูวงปีดูแก่นนะ
แก่น แก่นแค่นี้
ใช่ใช่
ชั่งกิโลขายครับ
ฮะ
ชั่งกิโลขาย
เหรอให้กิโลขาย
ใช่เขาจะถากเป็น แล้วก็จะรวมมัดใส่กันก็ชั่งกิโล มีแต่รุ่นนี้ทำเป็น
น่าจะคนละต้นนะไอเนี่ยนะ
คนละต้นครับต้นนี้ต้นเดียว
ต้นนี้กับต้นนี้นะเดียวกันอันนู้นต้นนี้
ไม้ ไม่มีราคาแล้วชั่งเป็นกิโล
ไม่มีราคาแล้ว
ความยาว40หน้า20คูณ20 4,000 บาทต่อท่อน
อันเลย
แล้วก็เอาฟันสับ ตีเอาแต่แก่นออกมา ถ้าเป็นไม้ใหญ่เขาจะตัด
นับจากวงปี
วงปีนะ
อันนี้คือนับจากเริ่มนี้มา
หนึ่ง
ครับเนี่ยแล้วมาออกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนับแล้วรู้วิธี ต้องใช้
ต้องใช้
ขูดแล้วก็ใช้เลน
อ๋อนะ
มา แต่ปีไหนมันแล้งมันจะเริ่มถี่ถี่ถี่ถ้ายิ่งแล้งมากๆติดกันเลย คือวงปีเป็นตัวบ่งบอกในแต่ละปีที่ย้อนหลังว่าเป็น
7 8
6 6 2อันนะหัวหน้า
ก็6 2อันก็มี2รางถ้าทับ1ทับ2นี่คือ2 ราง
มันจะไม่สับสนแบบนี้
ไม่
7 8 9มันได้
ตัวบ่งบอก
แต่ถ้ามันอยู่ใกล้ มี
อาจารย์ไปจุดต้น
เสียงมันจะไม่เท่าเลขเครื่องนะ
90
10 4 0.25
ครับผม
2ทับ2
2 2 คือ
90
6 6 0.38
62,500 บาท
0.38 ใช่ครับ ราคาที่รัฐเสียหาย
ราคาเสียหาย
ครับ
250,000
ครับ ถ้าไม้เป็นรูปก็500,000
อันนี้ต่อ
ขนาดถึงหลายล้านเลยนะครับ แต่เท่าไหร่นะครับ
0.22
.22 55,000 บาท เท่าไหร่ล้าน
ตัดโค่น500 บาท
แต่ว่าช่วงสั้น เดี๋ยวมันมอกเยอะไอ้มันก็พี่ไอ้มันเนื้อไม้เยอะจริงแต่ว่ามันช่วงสั้นๆไม่แพง
87,500 บาทครับ
ในเรื่องการประเมินเนี่ยในส่วนของป่าไม้ มันใช้หลักของ หนังสือกรมป่าไม้ที่แจ้งมาเมื่อปี 60 นะเวลาประเมินอย่างเช่นไม้พยุงเนี่ยถ้าเป็นไม้ท่อนก็คือ 25,000 ไม้แปรรูป 250,000ไม้แปรรูปก็เป็น 500,000 นะครับก็คือมันจะเป็นในส่วนของราชการที่ เวลาตรวจยึดไม้แล้วเป็นไม้ของกลาง เขาจะคำนวณเป็นค่าเสียหายของรัฐนะครับว่า รัฐสูญเสียผลประโยชน์ไปเท่าไหร่ ครับ ครับกรณีที่ซื้อขายกันเนี่ยมันเป็นราคาท้องถิ่นราคาที่เขารับซื้อกันโดยทั่วไปมันก็อยู่ที่ ขนาดแล้วก็ความสวยงามของไม้ด้วยอยู่ที่ ราคาคนที่เขาจะซื้อจะขายกันซึ่งถ้าเทียบกับราคาที่ทางกรมป่าไม้เนี่ยมันจะสูงอยู่ครับเพราะว่าเขาเทียบจาก ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นตลาดรับซื้อจากต่างประเทศด้วย ครับ
อย่างที่เท่าที่เราดู22ต้นกับเงิน150,000เนี่ยอย่างนี้เรามองว่ามันแก๊ปมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมยังไงตรงนี้ครับ กับราคาท้องตลาด
ถ้าในส่วนของป่าไม้เนี่ยก็22ต้นนี้ที่ผมประเมินเมื่อวานก็ประมาณ4ล้านกว่าบาทแต่ว่าถ้าในส่วนของพ่อค้าก็ ประมาณล้านหนึ่งนะที่ผมฟังเมื่อวานและในส่วนของการจัดซื้อโดยมีใบเสร็จที่เห็นนะมันก็คือแสนกว่าบาทมันก็จะต่างกันเป็น3ระดับ ก็คิดว่ามันก็ถูกเกินไปครับ ครับก็มีส่วนครับมันก็เริ่มตั้งแต่การ อนุญาตให้ตัดฟันนะครับถ้าตามหลักเกณฑ์มันก็ต้อง เป็นอะไรต่อชีวิตและทรัพย์สินถึงจะขออนุญาตตัด ถ้าตัดโดยอยู่ในพื้นที่ราบไม่มีการใช้ประโยชน์เนี่ยมันก็จะผิดตั้งแต่ตรงนั้นแหละนะครับ